ในขณะที่ผมกำลังเดินตลาด จู่ๆมาโผล่กรุงศรีอยุธยาได้ยังไงวะเนี่ย ในขณะที่ผมกำลังเดินอยู่หน้าตลาดเทศบาล ได้ยินแต่เสียงพ่อค้าแม่ค้าที่อยู่ในละแวกนี้
หมูปิ้งจ้าหมูปิ้งหมูปิ้ง ผลไม้ผลไม้จ้าผลไม้
อืม ผมก็เดินเอื่อยเฉื่อยอยู่หน้าตลาดเทศบาล มือถือก็อยู่ในมือ ใจลอยไปเรื่อย เหมือนชีวิตช่วงนี้ผมก็ไม่ได้แย่หรอก แต่ก็ไม่ได้ดีพอให้ใครเอาไปทำซีรีส์ เฮ้อ วันนี้กินอะไรดีนะ ผมพึมพำกับตัวเอง เดินผ่านร้านก๋วยเตี๋ยว แพง ชานมไข่มุกก็แพง มาดูร้านหมูกรอบก็แม่งแพงกว่าเพื่อนเลย สุดท้ายก็ได้ข้อสรุปเหมือนทุกวัน กินน้ำเปล่าดีกว่า ประหยัด ผมกำลังเดินเลี้ยวเข้าซอยเล็กๆข้างตลาด เพราะมันเป็นทางลัดกลับบ้าน ไม่มีอะไรพิเศษ มีแต่แมวขี้เกียจกับถังขยะเหม็นๆน่ะ แต่วันเนี้ยมันมีบางอย่างไม่เหมือนเดิม มีลมเย็นแปลกๆพัดออกมาจากในซอย ทั้งที่วันเนี้ยแดดอะโคตรร้อนเลย ผมหยุดเดินโดยไม่รู้ตัว แอร์ร้านไหนแม่งเปิดแรงวะ ผมก็หันหลังกลับไปมอง สิ่งที่ผมเห็นทำให้ผมสตันไปสามวิเลย หู ตรงกลางซอยมีวงแสงสีฟ้าอมม่วงลอยอยู่กลางอากาศ มันหมุนช้าๆเหมือนน้ำวน มีแสงวิบวับเหมือนหนังไซไฟเป๊ะเลย จากนั้นสมองผมก็เริ่มประมวลผลแบบคนไทยทั่วไป นี่มันงานวัดเหรอ โปรโมทร้านใหม่ หรือว่ากูเริ่มเพี้ยนแล้ววะ ผมมองซ้ายมองขวา ไม่มีใครสนใจมันเลย คนเดินผ่านไปมา เหมือนไม่มีอะไรอยู่ตรงนี้ ฮะ เดี๋ยวนะ นี่กูเห็นมันแค่คนเดียวหรือวะเนี่ย ด้วยความอยากรู้อยากเห็นของผมนะ ผมก็เลยเดินเข้าไปใกล้ๆมัน รู้สึกว่าอากาศในนั้นมันหนาขึ้น คล้ายๆกับว่าผมยืนอยู่หน้าเครื่องปรับอากาศขนาดยักษ์ ผมยื่นมือออกไปช้าๆ คิดในใจไปเรื่อย ถ้าโดนไฟช็อต อย่างน้อยก็คงได้เป็นข่าวดัง ปลายนิ้วผมแตะเข้าไปที่แสงนั่น วุบ แรงดูดมหาศาลกระชากร่างผมเข้าไปทันที เฮ้ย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  เดี๋ยวก่อน โลกทั้งใบหมุนคว้าง แสงสีฟ้าม่วงขาวดำปะปนกันทั่วไปหมด ร่างกายผมเหมือนถูกโยนเข้าไปในเครื่องซักผ้าเวอร์ชั่นจักรวาล ถ้ารอดไปได้นะ กูจะไม่บ่นชีวิตกูอีกเลย เสียงตัวเองยังไม่ทันจบทุกอย่างก็ดับวูบไป ผมรู้สึกตัวอีกทีเพราะความเจ็บ หลังจากที่หลังผมกระแทกพื้นดินแข็งๆ ไม่ใช่พื้นปูน ไม่ใช่พื้นกระเบื้อง แต่เป็นดินจริงๆ ผมก็ค่อยลืมตาขึ้น และสิ่งที่ผมเห็นก็คือ กำแพงสีส้ม ยามเย็น เงาเจดีย์สูงตระหง่าน และกำแพงอิฐแดงดูเก่าแก่ พอผมลุกขึ้น ผมก็หันซ้าย หันขวา รอบตัวผมคือ บ้านไม้ คนใส่โจงกระเบน ผู้หญิงนุ่งซิ่น เด็กเล่นด้วยของเล่นไม้ ไม่มีแม้แต่สายไฟ ไม่มีเสียงรถ ไม่มีเสียงมอไซค์ มีแต่ชีวิตแบบโบราณ ผมนิ่งไปหลายวินาที ก่อนจะหลุดประโยคออกมาแบบไม่ตั้งใจ นี่กูอยู่ที่ไหนวะเนี่ย ชายคนหนึ่งเดินผ่านผมไป เขามองผมตั้งแต่หัวจรดเท้า ด้วยสายตาที่มองเหมือนมนุษย์ต่างดาว แล้วเขาก็พูดออกมาเบาๆว่า
แต่งกายประหลาดยิ่งนัก ท่านผู้นี้คือผู้ใดกัน
ผมยืนตัวแข็งหนักมาก แล้วเสียงในหัวของผมมันก็บอกว่า ชิบหายแล้ว ผมหันกลับไปมองเจดีย์ใหญ่อีกครั้ง สถาปัตยกรรมแบบนี้ กำแพงแบบนี้ บรรยากาศแบบนี้ มันไม่ใช่แค่ย้อนยุคเล่นๆ แต่มันคือกรุงศรีอยุธยาของจริง และผมแค่เด็กธรรมดาคนหนึ่งเพิ่งเดินตลาดเมื่อกี้นี่เอง ตอนนี้ต้องอยู่ท่ามกลางประวัติศาสตร์แล้วเหรอ หลังจากนี้จะเป็นยังไง Ep.2 แล้วกันนะครับทุกคน